มาค่ะสำหรับช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้มันก็จะเย็นแล้วนะคะ เราก็ยังที่จะไม่หยุดที่จะตกแต่งรถให้กับคุณลูกค้านะคะ รถคันนี้เป็นของคุณแม่เต็มนะคะ นี่เจ้าแม็กก็กำลังขยันขันแข็งนะคะ ข้าวนี่แทบไม่กินเลยนะคะ สู้เพื่อที่จะได้ให้แต่งรถเสร็จให้ลูกค้าวันพรุ่งนี้นะคะ เนื่องด้วยแบบว่าพรุ่งนี้ก็คือถือว่าเป็นฤกษ์ดีอีกวันหนึ่งเลย ลูกค้าก็ request มานะคะ ว่าขอวันที่ สิบเอ็ด อันนี้นะคะ เขาไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็ อาศัยลูกชิ้นนะคะ กินคำสองคำแล้วก็ไปแต่งรถให้อีกนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีกำลังใจนะคะ จากพี่รักนะคะ ใช่ไหมคะพี่รัก <laughs> พี่รักก็ถูไปแล้วก็ยิ้มไปนะคะ บอกว่าให้กำลังใจแม็กนะคะ จะเย็นแล้วลูก <laughs> ก็ยังทำกันอยู่แล้วก็ยังถูกันอยู่นะคะ ถูจนถึงแบบ ห้าโมงเย็นเลยเนาะห้าห้าโมงครึ่งเลยคือแบบออดไม่ดังไม่เลิกนะคะแม่บ้านที่นี่ทำงานกันตลอดถ้าลูกค้าเอารถมาเช็คนะคะ สังเกตเลยค่ะแม่บ้านนะคะ ทุกจุดค่ะทำงานตลอดเวลานะคะ ไม่เคยพักเลยนะคะ แม่บ้านที่นี่ ถ้ามีใครสนใจแม่บ้านจะก็ติดต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องทำอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าถ้าออกไปแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ทำที่นี่นะคะ <laughs> สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ เกรดตัว แซด พี เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า โอ้สีดำเนี่ยค่ะ ก็คือว่าถ้า ดูแลทำความสะอาดนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเงางาม วาววับมากกับสีดำนะคะ เขาจะดูแบบดุดันทรงพลังมากนะคะ ตัวนี้เกรด แซด พี ล้อของเจ้าตัว แซด พี กับตัว เอ็ม เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าดูแค่ภายนอก ซึ่งก็คือถ้าถ้ามองแค่ประมาณนี้ค่ะ จะไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัว เกรด เอ็ม หรือเกรด แซด พี หนึ่งก็ต้องวิ่งไปดูนะคะ ที่ท้ายรถค่ะ ว่าเขาติดว่าอะไรนะคะ ตัวสำหรับเกรดตัวรุ่น คือถ้ามองผ่านๆนี้ก็คือแยกไม่ออกนะคะ เดี๋ยวไปส่องภายในนิดนึง ให้แม็กเขาเดินทำงาน เดี๋ยวให้ไปดูทางนู้น นี่ติดตั้งกระบะให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใส่กระบะ liner พร้อมใช้งานค่ะ วัสดุภายในของเจ้าตัวเกรด แซด พี นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ วัสดุที่เขา หุ้มมานะคะ จะเป็นหนังมาจากโรงงานเลย อันนี้ ขออนุญาตนะคะ ให้ลูกค้า เห็นตัวเบาะนะคะว่า เป็นแบบว่าเป็นเบาะหนัง เกรดพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ที่นั่งนะคะก็จะเป็นแบบคูลแม็กนะคะ ระบายความร้อนได้ดี อันนั้นก็จะเป็นทางด้านหลังนะคะ เมื่อสักครู่นี้ ทางด้านหน้าตอนนี้เต็มไปด้วยอุปกรณ์ข้าวของมากมายนะคะ ที่จะทำการติดฟิล์มบานหน้าเต็มให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ติดด้านข้างไปแล้วค่ะ นี่ ทางนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เจ้าแม็กก็เลยกำลังจะไป เริ่มติดทางด้านขวามืออ๋อขวามือก็ติดแล้วหนึ่งก็ไม่ได้สังเกต น้องติดแล้วค่ะ น้องติดตั้งแล้วแต่ว่าตอนนี้กำลัง เอาอุปกรณ์นะคะ ที่ถอดออกมานะคะ ใส่เข้าไปคืนนะคะ นี่ติดแล้วแสดงว่าเหลือแค่บานหน้า บานหน้าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่แม็ก
ประมาณ ถ้ารวมเป่า ติดด้วยมันก็เกือบชั่วโมงอยู่
อืม แค่บานหน้าอย่างเดียวล่ะ บานหน้าอย่างเดียวใช้เวลาเท่าไหร่
นั่นแหละมานั่งดู
ประมาณใช้เวลากับบานหน้าเยอะบานข้าง
ประมาณสี่สิบกว่านาที
สี่สิบกว่านาทีนะคะ ก็ต้องต้องบอกว่า ก็คือน้องใช้ระยะเวลาในการติดเพื่อความประณีตบรรจงให้กับคุณลูกค้า เพราะฉะนั้นก็คือถ้ารถมาแล้วนะคะ ก็ ขอระยะเวลาให้เซลล์นะคะ ให้ให้น้องแม็กนะคะ ได้มีเวลาติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ตัวต่างๆนี่ก็คือติดตั้งไม่นาน สิ่งที่จะติดตั้งนานก็คือตัวฟิล์มนะคะ ต้องใช้ความประณีตนะคะ นี่เลย ถ้าหากว่าใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ ก็ ใช้เงินดาวนะคะ หลักหมื่นเองค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขาย ค้าขายลูกค้าถามว่า ขายอยู่ตลาดนัดนะได้ไหมขายได้นะคะ ขายออนไลน์ก็ยังออกได้เลยนะคะ ก็คือว่าคุณลูกค้าเนี่ยอาชีพอะไรก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ตัว มิว เอ็กซ์ นะคะ ก็ติดตั้ง อุปกรณ์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เหลือทำความสะอาดนิดนึงนะคะ ให้ดูรอบๆคันของเจ้าคันนี้ก่อน คันนี้ลูกค้าจองประมาณช่วงต้นเดือนนะคะ มีรถให้ลูกค้าเลย ลูกค้าก็เลยบอกว่าได้ฤกษ์วันที่สิบเอ็ด แล้วก็เห็นลูกค้าหลายท่านบอกว่าสิบเอ็ดแสดงว่าวันที่สิบเอ็ดจะเป็นฤกษ์ดี อีกคันนึงค่ะที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว V-Cross ค่ะ สีขาวมุกค่ะ นี่สวยมากเลยนะคะ ใครสนใจ ตัว V-Cross นะคะ V-Cross เขาจะเป็น โฟร์ wheel นะคะ โฟร์ wheel โฟร์ wheel นะคะ ตัวนี้มากับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนี่จะมีแต่เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะลูกค้า มากับกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็ก็คือต้องบอกว่าเขาเป็นรุ่นพี่ตัวท็อปสุดนะคะ ตัวเกรด เอ็ม คันเมื่อเช้านี่แหละค่ะที่พาไปชม แต่ทีนี้ลูกค้าบอกกับเซลล์ว่า อยากออกวันพรุ่งนี้เลยก็เลยมาเข้าแต่งด่วนเลยนะคะ จัดให้แบบสวยๆปังๆ แต่อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวเซลล์ก็จะมาล้างอีกทีหนึ่งช่วงเย็นๆ เพราะว่าลูกค้ารับรถวันพรุ่งนี้ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นของ วันที่สิบนะคะ เรา ตั้งใจทำงานกันทุกฝ่ายนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งมอบให้กับคุณลูกค้าวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว อ่าหนึ่งก็จะไปล้างรถ เดี๋ยวไปดูตรงล้างรถก่อนว่า มีใครล้างรถอยู่หรือเปล่า อ่า เขากำลัง ล้างรถคอกอยู่นะคะ โอ้โห ดูค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็คือนอกจากจะเอาไปขนของแล้วนะคะ ก็ยังแต่งแบบแต่งสวยนะคะ มากับตัวล้อแม็กแบบ จัดเต็มมาเลย แล้วคอกเขานี่ก็จะเป็นแบบว่าสีสันด้วยนะคะ ไม่ใช่คอก ธรรมดุงธรรมดาที่ไหนกันล่ะ <laughs> ประโพนอันนี้เขาเรียกว่าคอกอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย คอกไทเท สงสัยมีคนอยากที่จะล้างรถด้วย อันนี้นะคะป้าพลก็กำลังจะล้างรถอยู่นะคะ ป้าพล คันอื่นล่ะ หัวเราะ <laughs> ออกหลายคันนะคะ เข้าคิวเลย เดี๋ยวจะขับมาเข้าคิวให้ป้าพลล้างให้นะคะ อันนี้รถคอกคันเมื่อเช้าแล้วค่ะ แต่เขากำลังจัดเตรียมให้ลูกค้า ก็ลูกค้าก็จะได้รถคันที่ต้องบอกว่าสวยงามวาววับนะคะ ในวันที่ลูกค้าออกรถไปนะคะ นี่เลยบรรยากาศช่วงยามเย็นวันนี้นะคะ นี่ ก็ยังมีให้ชมอีกหลากหลายรุ่นนะคะ เข้ามาชมกันได้ค่ะ